สวัสดีจ้า สบายสไตล์แหม่ม นี่จะมาเก็บผัก มะรุม เอาไปแกงใส่ปลาย่าง ช่วงโควิดพี่น้องเอ้ย ต้องเก็บผักเก็บหญ้า รอเงินรัฐบาลห้าพันไม่ได้หรอก ปาลี่
อุ้ยงามดีจังเลย
สวัสดีกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าถ่ายเยอะข้างล่างอ่ะมันอ้วน
อ๋อ เก็บไป
ถ่ายยอดมารุมนี่
อันนี้เอาไปทำอะไรคะ
ไปแกงเลียงสิใส่ปลาย่าง
อ๋อ
ล้างลำไส้
โอ้พี่น้องเอ้ยดู
งามมากเลย
งามมากเพราะว่ามันโดนฝนเนาะสองวันที่แล้วนั่นฝนตกสองใส่สองครั้ง อืมอ่อนๆทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย ว้าด มีอยู่สามต้น อืมปะลี่
ไหน
นู่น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  ยอดอวบๆกันเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ย เด้อเนี่ยเป็นยาระบายดีดีนะเนี่ย อืมเขียวดีจังเลย
แล้วผอมเลย
เอาไปแกงเอาไปลวก แล้วแต่จะทำกินเนาะ หวานหวานดีเนี่ย โอ้ยอ่อนๆกันพี่น้องเลย ดูเด้อ นี่ อันนี้ อันนี้ยังไม่ค่อยแตกเท่าไหร่พี่น้อง มันมีนุ่นอีกต้นหนึ่ง เปิดนุ่น มันจะย้อนแสงสักหน่อยเด้อ น้องเลย โอ้ย นี่ละหาอยู่หากิน รอเงินรัฐบาลรอแล้วรออีกรอจนเหงือกแห้งตรวจแล้วตรวจอีก
ยอดมะรุม
ถ้ากว่าจะได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย ฮั่น นี่น่ะสองยอดน่ะนะ น่ะข้างล่างอีก นี่ล่ะ เป็นทั้งยาระบาย โอ้ยวิตามินดีขึ้นอย่างนี่
ตัดให้มันตรง
อืม เออ อันนี้เขาปลูกไว้เด้อ บอกว่า ใครจะกินก็มาตัดกินได้เลย เขาไม่หวงเนาะ ก็จะมีอยู่สามต้นพี่น้องพอได้กิน นี่ปะลี่ต้นนู้นน่ะไม่ไปเอาหรือ
ไม่เอา
อืมอ่อนๆทั้งนั้นเลยนี่ นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ลี่นี่ ปาด
มันสูงแล้วนะ
นะเอามีดกล่องเอานะโอ้เอามีดกล่องเอาสันวะพี่น้อง รู้จักไหมเอามีดกล่องเอาอะ เออ หันเออ อืมนั่นน่ะ อืม
เฮ้ย
พอน
ให้หวยเหรอ ให้หวยแล้วฝนจะตก ไม่ตุ๊กแก
นี่เด้ ทางนี้เด้โอ้ยงามๆจังเลยพี่น้อง
ตุ๊กแกให้พรด้วย
มาเด้ อ ใครก็ได้เก็บผักเก็บหญ้ากินแล้วตอนนี้ ไม่มีตังค์จะไปตุนของหรอก ตังค์ตุนของก็ไม่มี วันนั้นให้ตุนสินค้าตุนอาหารแห้งโอ้ยบ่มีตังค์จะตุนแล้ว เออน่ะ หักรถเดี๋ยวมันก็ โป่งออกใหม่นะโป่งออกใหม่เสร็จเดี๋ยวมันก็แตกออกใหม่ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆห้องเช่าเด้อพี่น้อง เด้ บ่ อากาศดีดีตอนเย็นนั่นน่ะ นี่ก็จะมีต้น มะละกอเนาะ แล้วก็มีต้นมะม่วงอยู่สี่ต้นโอ้ได้กินอยู่ต้นมะม่วงนะพี่น้องเอ้ย ได้กินสุกได้กินอะไรอยู่ ก็จะมีต้นชะอมเนาะที่เคยถ่ายให้ดู นี่ก็จะเป็นห้องเช่าเด้ในห้องเช่า ของสาวแหม่มอยู่ตรงนู้น ตรงนี้มีอยู่สี่ห้องเนาะ เออมีอยู่ห้าห้อง แม่นบอกหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก มีหกห้อง <laughs> เขาไม่มีใครกิน เขาไม่กินกันหรอกเขาตัดทิ้งกันหมด คนใต้เขาไม่ค่อยกินหรอกพี่น้อง เขาไม่ค่อยรู้จักแล้วไม่เหมือนบ้านเรานะกินหมด ผักหญ้าอะไรก็กินหมดน่าไปทิ้งใต้ต้นนั่นแหละ ใต้ต้นนี้ไหมใต้ต้นอันนี้ไหมอย่าไปทิ้งใต้ต้นของเขา เนี่ย
เออเออบ้านเขาเหรอ
อืม เนี่ยใต้ต้นเนี่ยเออใต้ต้นมันนี่แหละ อากาศดีดีพี่น้องตอนเย็นนี่ ก็ลมเย็นทั้งวันเดี๋ยวจะพา ดูรอบๆเด้อ อุ่นท้องฟ้าภูเก็ตอ่ะ จ้าสิตกก็บ่ตกนะ ร้อนก็ร้อน ครึ้มแบบนี้เลยพี่น้องครึ้มมาหลายวันแล้วก่อน ก่อน เออ ตอนนี้เด้อภูเก็ตเขาปิดเกาะไม่ให้ออกจากด่านจากท่าฉัตรไชยก็จะปิดหมด ออกไม่ได้เข้าไม่ได้แล้วเนาะแล้วตอนนี้กำลังจะมีมาตรการคือปิดแต่ละตำบล คือให้อยู่ตำบลใครตำบลมันเนื่องจากว่า ตำบลป่าตองเนาะตำบลกำมะลาน่ะมีผู้ติดเชื้อเยอะ เขาก็เลยวางมาตรการว่าให้อยู่ตำบลใครตำบลมันเนาะมันจะได้ ไม่ ไม่ไม่ไม่ผู้คนไม่พลุกพล่านจะได้ไม่ออกนอกตำบลอะไรเงี้ยหยุดการแพร่เชื้อนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ปิดไปแล้วหกตำบลเนาะก็กำลังจะไล่ปิดไปเรื่อยๆส่วนที่สาวแหม่มอยู่นี่ก็คือตำบลวิชิต ก็ก็จะได้ไล่ปิดไปเรื่อยๆแล้วล่ะ ถ้าว่ามีโอกาสดีๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องสาวแหม่มนี่จะพาไปดูในเมืองเนาะในเมืองภูเก็ตว่าตอนนี้มันเป็นยังไง สถานการณ์เป็นยังไงบ้านช่องเขาร้างหรือยังเป็นยังไงคนหายไปไหนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีโอกาสก็จะไปถ่ายให้ดูเนาะในเมืองภูเก็ตจากที่เป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลนะพี่น้องเนาะตอนนี้ เงียบเงียบแทบจะไม่มีคนนะพี่น้อง เด้ออันนี้ก็จะเป็นหน้าถนนใหญ่เนาะเดี๋ยววันไหนสาวแหม่มว่างๆแล้วก็จะพาไปดู บรรยากาศข้างนอกเนาะมันยังเดินออกไปเที่ยวไปอะไรได้อยู่ อืมเนี่ยแหละพี่น้อง ที่ที่สาวแหม่มอยู่ก็จะเป็นแบบนี้แหละเห็นไหม อืม จ้าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะพี่น้องจ๋า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้สาวแหม่มเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องสาวแหม่มอ่าสบายสไตล์แหม่มเนาะพี่น้องคลิปหน้าจะมีอะไรจะพาไปกินอะไรจะพาไปทำอะไร จะพาไปเที่ยวที่ไหนหรืออะไรยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสบายสไตล์แหม่มฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวแหม่มด้วยเนาะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย